สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันนางสาวชวนพิษเงินฉลาดค่ะ วันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ แผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ วันนี้เราจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นนะคะ ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ โดยมีเส้นลักษณะของเส้นไอโซบาร์ที่ค่อนข้างถี่ ซึ่งทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบ้านเรานะคะ ที่พัดปกคลุมบ้านเราเนี่ยมีกำลังแรงด้วยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเห็นกลุ่มเมฆนะคะ ก่อตัวบริเวณชายฝั่งของภาคใต้นะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เรดาร์ชุมพรค่ะ เราจะพบกับนะคะกลุ่มฝนนะคะกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางปกคลุมบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แล้วก็บริเวณชายฝั่งด้านหน้าของอำเภอท่าแซะค่ะ ส่วนเรดาร์สทิงพระนะคะ เราจะตรวจพบกลุ่มฝนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงนะคะ ปัตตานีค่ะ แล้วก็ชายฝั่งของนราธิวาสด้วยนะคะ รวมถึงกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่อยู่บริเวณกลางอ่าวไทยนะคะ ตรงนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้ามานะคะ ปกคลุมแถวนครศรีธรรมราชในระยะต่อไปค่ะ รายงานปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ วันนี้จะเห็นได้ว่าจังหวัดเพชรบุรี ประจวบ แล้วก็ชุมพรเนี่ยมีฝนค่อนข้างน้อยค่ะ มีโอกาสของฝนเนี่ยประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนสุราษฎร์ธานีนะคะ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จะมีฝนมากขึ้นเล็กน้อยค่ะ คือมีฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ โดยวันนี้นะคะ ปริมาณน้ำฝน การตกของน้ำฝนนะคะ จะใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะ สำหรับพื้นที่ต่างๆ ก็จะมีแดดในช่วงเช้านะคะ มีฝนเข้ามาเป็นระยะค่ะ ประกาศเตือนภัยนะคะ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประกาศในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะ อ่าวไทยตอนบนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ เอ่อ สำหรับชาวเรือนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเรือชาวประมงค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรออกจากฝั่งในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งของเพื่อภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่จะซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ วันนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จบแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน